แม่ค้าถูกลอตเตอรี่หนึ่งร้อยสามสิบสองล้านรวยปุ๊บปวดหัวปั๊บผ่านไปแปดปียังขายปอเปี๊ยะเฉลยเงินที่ได้มาเอาไปทำอะไรเว็บไซต์ท้องถิ่นเวียดนามรายงานเรื่องราวของนางดาวชาวบ้านจากจังหวัดจาวินประเทศเวียดนามหญิงผู้โชคดีถูกลอตเตอรี่ เก้าจุดสอง หมื่นล้านดง หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านบาทเมื่อปี สองพันสิบหก และอัปเดตชีวิตของเธอหลังผ่านไปแปดปีนางดาวและสามีมีอาชีพขายหมูเธอออกไปขายหมูที่ตลาดทุกวันและยังกลับมาช่วยพ่อแม่ขายปอเปี๊ยะซึ่งสลากใบที่ถูกรางวัลลูกชายวัยสี่ขวบเป็นคนหยิบให้โดยไม่ได้คาดคิดว่าจะถูกรางวัลใหญ่คนรู้จักต่างเล่าว่าเธอเป็นคนอ่อนโยนมากมักจะยิ้มแย้มนิสัยดีกับเพื่อนบ้านตอนที่ได้ยินข่าวว่าเธอถูกลอตเตอรี่ เก้าจุดสอง หมื่นล้านดงก็มีคนมากมายไปแสดงความยินดีกับเธอแต่ก็มาเยอะมากจนต้องปิดบ้านหนีนางดาวเผยว่าเดือนแรกหลังถูกรางวัลเธอต้องซ่อนตัวอยู่ที่บ้านญาติไม่กล้าเปิดโทรศัพท์เพราะมีนักข่าวจำนวนมากมาตามหาเธอและมีขอทานจำนวนมากอยู่รอบๆบ้านของเธอฉันได้รับจดหมายนับไม่ถ้วนจากทั่วทุกแห่งบ่นเรื่องความทุกข์ทรมานและหนี้สินพวกเขาคาดหวังให้ฉันส่งเงินใช้หนี้ให้แต่ไม่รู้ว่าใครส่งมาตลอดทั้งเดือนฉันกินไม่ได้นอนไม่หลับสับสนและหวาดกลัวนางดาวเล่าด้วยว่าหลังจากได้รับรางวัลและชำระภาษีและค่าธรรมเนียมแล้วครอบครัวของเธอได้ทำโครงการการกุศลเพื่อช่วยเหลือคนที่ยากลำบากความสงบสุขกลับคืนสู่ครอบครัวเมื่อเข้าสู่เดือนที่สองทุกคนสงบสติอารมณ์และรู้ว่าต้องทำอะไรต่อไปเธอชำระหนี้ทั้งหมดจากนั้นใช้เงินเกือบ สองพัน ล้านดงเพื่อการกุศล สองจุดแปด ล้านบาทโดยแบ่งเงินที่เธอมีให้กับพ่อแม่พี่น้องและญาติญาติพ่อของเธอสร้างบ้านใหม่ด้วยเงินกว่า สามพัน ล้านดง สี่จุดสาม ล้านบาทจากนั้นจึงซื้อที่ดินสร้างบ้านเช่าเป็นแถวและมีรายได้มากกว่า สามสิบ ล้านเวียดนามดงต่อเดือน สี่หมื่นสามพัน บาทแม้จะมีเงินมากมายแต่พ่อแม่ของเธอยังคงมีนิสัยประหยัดมัธยัสถ์เมื่อลูกหลานชวนพ่อแม่ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆพวกเขาแค่หัวเราะแล้วบอกว่าตัวแก่แล้วแค่เดินเล่นในเมืองเพื่อรักษาสุขภาพให้แข็งแรงก็พอในส่วนของเธอนางดาวซื้อบ้านหลังใหม่เพื่ออยู่อาศัยและซื้อที่ดินชานเมืองเก็บไว้นอกจากนี้เธอยังซื้อบ้านอีกหลังเพื่อให้เช่าและส่วนที่เหลือนำฝากธนาหาระและแม้เธอจะกลายเป็นมหาเศรษฐีแต่ปัจจุบันก็ยังคงเป็นแม่ค้าขายปอเปี๊ยะกับน้องสาวอยู่เช่นเดิม